นี้นะคะจะมารีวิวขนมจากญี่ปุ่นค่ะ พอดีได้ของฝากมาจากญี่ปุ่นก็เลยทำ review ซะเลย ดูจากที่สนามบินก็จะได้ถุงประมาณนี้ โตเกียวบานาน่า แต่ว่าไม่มีโตเกียวบานาน่านะ ขนมนี้บอกเลยว่าอร่อยมาก อย่าลืมซื้อฝากค่ะ เพราะมันอร่อยจริงๆ มันมีโรงงานช็อกโกแลตที่เราเคยพาไปดูด้วย ที่ไหนนะ <laughs> ลืม ปกติไม่ค่อยกินขนมพอใช่เหรอ <laughs> ตึ้ง พี่ซื้อตัวเกาะแก้วมาให้ มีทั้งหมดห้าแบบค่ะของมิกกี้เมาส์นะ เดี๋ยวนะ เริ่มงงแล้ว <laughs> ถูกปะเนี่ย ถูกแล้ว มันจะมีแบบรุ่นขาวดำ นี่เลย รุ่นขาวดำนี้มีสองตัว รุ่นสีนี้มีสามแบบ น่ารักไหม น่ารักเนาะ อีกอันนึงลืมใส่ถุงไว้ มีอันนี้ ที่โอตารุเขามีเยอะมากอะที่เราเคยพาไปแล้วค่ะ จำได้ไหมคะ เรายังจำไม่ได้เลย เดี๋ยวนะ เราจะอวดอันนี้ ตึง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  น่ารักไหมล่ะ เป็นผ้าเช็ดหน้าหมูมินค่ะ ของแท้จากญี่ปุ่น ถามว่าราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวนะ นี่บอก หกร้อยเยน แต่ว่าต้องบวกแวตอีกทีนึง หกร้อยเยนกี่บาท มาดูกันตัวเกาะแก้วก่อนละกัน นี่เลย มันน่าจะอยู่ในท่านี้แหละ มันเกาะไม่อยู่ เก็บก่อนเดี๋ยวหาย เกาะปากเอาได้ไหม ไม่อยู่ว่ะ <laughs> เอาเป็นว่ามารีวิวขนมเราดีกว่า ตุ๊กตาหมูมิน ได้จากญี่ปุ่นเมื่อรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ จำไม่ได้ละ ไม่แน่ใจว่าได้เองหรือว่าอะไรยังไง ใครให้มาก็ไม่รู้ น่ารักนะ แม่จะรีวิวขนมแหละมา จริงๆ พี่เขาจะซื้อไอ้ตัวหมูมินมาให้เราแต่ว่ามันยังไม่ออก เดี๋ยวรอเราได้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูว่ามันน่ารักขนาดไหน มาเริ่มที่ขนมชิ้นแรกของเราค่ะ นี่เลย พาโบ ไม่ใช่ชีสทาร์ตนะ รอบนี้เป็นตัวนี้ ซึ่งสามารถซื้อกลับบ้านได้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องแช่ตู้เย็นหรือเปล่า อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกค่ะ มันจะมีขายที่สนามบินก็มีนะ ไอตัวเนี้ย ก็การแกะกล่องมา ปึ้ง จริงๆ ไอ้เนี่ยมีดเขาห่อไว้ให้ด้วยนะ จริงๆ มีดเขามีห่อ แต่ว่าเราแกะไปแล้วเมื่อกี้ เล็บเน่ามากเลย <laughs> เขียนภาษาญี่ปุ่นอะไรของมันก็ไม่รู้ค่ะ อ่านไม่ออกนะคะ อ๋อ มันจะมีสารกันบูดด้วย หรือเปล่า ห้ามกิน รู้แค่นี้แหละ แต่ไม่ออกว่ะ นี่เลย สงสัยเขาให้มีดมาเพื่อการนี้แน่เลย ได้แล้ว ประมาณนี้ คือท้องร้องมาก หิวมาก ตึงตึงตึง อ่ะ ลองชิมดีกว่า เราก็ทำการหั่นนิดนึงก่อนนะคะ ทำการชิมก่อน คือเป็นคนที่กินขนมแล้วไม่เคยจำชื่อขนมได้เลย เอาจริงๆนะ <laughs> ประมาณนี้ สามชั้น ซึ่งแต่ละชั้นก็จะมีราดซอสอะไรของเขาก็ไม่รู้อะ เป็นเส้นๆ แล้วเราก็จะกินแล้วค่ะ <laughs> อืม อืม คือหิวหรืออร่อยวะ น้ำตาลโรยๆข้างบนด้วย ไม่หวานจนเกินไปค่ะ เนื้อแป้งนุ่มๆด้วย อันนี้คล้ายพายปะ มันนุ่มมากเลยอ่ะ มีชีสข้างในหรือเปล่า เพราะเขาขายชีส น่าจะมีแหละ ถ้ากินกับนมร้อนๆนะ โคตรอร่อยเลยอ่ะ แล้วว่ากินคนเดียวหมดกล่องนึงได้อ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอเจอแล้ว มันเป็นชั้นครีม เป็นเหมือนซอส อุ้ยน่ากินมากเลยอะ ชิมได้ไหม อืม มันคือชีส ครีมชีส อร่อยว่ะ <laughs> ชิมอีกหน่อยนะ เนี่ย มันเป็นครีมชีสอย่างนี้ ถามว่าใครจะมีใครกล้ากินกับเราไหมเนี่ย เอาเป็นว่าอร่อยค่ะ ถ้าจะซื้อฝากใครนะคะ ก็ซื้อได้ค่ะ ไม่เสีย ไม่เสียดายแน่นอน ไปดูที่สนามบินเอาละกันเนาะ ว่าเท่าไหร่ <laughs> ก็ซื้อมาฝากอะ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่อะ MACCHA ALMOND CHOCOLATE แกะกล่องใหม่แล้วกัน เดี๋ยว มือเปื้อน ที่สนามบินก็มีขายนะ จะมีแบบเป็นเคลือบช็อกโกแลตกับเคลือบ เคลือบชาเขียว ก็อร่อยคนละแบบ ถามว่าอ้วนไหม อย่าให้พูด จะเหลือเหรอคะ มันก็จะเป็นถุงแบบนี้ คือหนักมาก ถ้ากินมัน ร้อยเก้าสิบ กรัม ใช่เหรอ มันหนักเป็นโลเลยวะ แนะนำว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนมาก ถ้ามาถึงแล้วเนี่ยควรแช่ตู้เย็นแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะละลายแล้วมันจะไม่สวยงาม เห็นไหม นี่ ถ้าช็อกโกแลตก็จะเป็นเม็ดช็อกโกแลต เป็นเคลือบด้วยช็อกโกแลต กินที่มันมีผสมหลายๆอันนะก็อร่อยนะ ไอ้ตัวนี้ชาเขียวค่ะ ช็อกโกแลตเขาเข้มข้นแล้วก็นุ่ม หอมชาเขียวแล้วมันดีที่มันไม่หวานเกินไปอะ เม็ดอัลมอนด์เต็มเมล็ด อืม อร่อยมาก คือกินเพลินอะ เอาง่ายๆ อัลมอนด์เขาไม่เหม็นหืนด้วยนะ เขาเรียกว่าเหม็นหืนปะ มันไม่ใช่ดาร์กช็อกโกแลต แต่มันเป็นช็อกโกแลตชาเขียว ที่ไม่ได้เขียวแบบ เขียวเหม็นเขียวชาเขียวอะ มันเป็นรสชาติที่พอดีมากมากถึงมากที่สุด ต้องลองนะ ฮ่า อร่อย เดี๋ยวกินไปกี่เม็ดแล้ววะ <laughs> ฝากก็ดีนะ แบ่งๆกันกิน ซื้อของฝากเงี้ย อาจจะหมดเงินเยอะได้ เพราะราคาก็ค่อนข้างสูงนะ ในความคิดเรานะ ข้างในมันเป็นอัลมอนด์อย่างเงี้ย ตัวนี้ KitKat ชาเขียว เราว่าทุกคนก็คงเคยกินแหละ รู้ไหมอันหนึ่งเท่าไหร่ หกสิบห้ากิโลแคล ไม่เห็นอ้วนเลย เออ ซึ่งมันก็เขียนอยู่ว่าเก้าอัน ไม่อ่าน โง่อีก นี่มันอันมินิจริงๆด้วยว่ะ อันแค่นี้เอง เขียวแบบว่าเป็นจุดๆด้วย ไม่ใช่ขึ้นรานะคะ อย่าเข้าใจผิด ชิมกันดีกว่า มันจะหวานแค่ไหน เพราะปกติมินไม่ค่อยกินหวานไง ชาเขียวเขาไม่ค่อยรุนแรงแบบปี๊ดจัดอะ ทำให้คนที่ไม่ชอบกินชาเขียวก็กินได้ อืม มันละมุนมากเลย กี่แคลแล้ววะ มือเปื้อน หนึ่งสองสาม ชิม เคยซื้อมาครั้งหนึ่งนะ ซื้อมาฝากแต่ไม่ได้กิน อืม หอม มันหอมทั้งช็อกโกแลตและสตรอเบอรี่อ่ะ อืม มันเป็นการผสมผสานระหว่างช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่อย่างลงตัวมาก อืม มันเยอะมากเลยอ่ะ มันสูงถึงนี่เลยอ่ะ ตัวนี้น่ากิน กล่องมันสวยมาก เราเชื่อว่าหลายคนนะคะ ซื้อตัวนี้เพราะว่ากล่อง <laughs> นี่คือปริมาณ เจ็ดสิบ กรัมนะคะ ไหนๆก็ขาดละ หมุนมันเลย เออ สรุปสุดท้ายหมุนดูดีกว่าการฉีก กล่องมันน่ารักมาก มันคล้ายๆกันนี่ คล้ายๆกับไอ้ตัวชาเขียวที่เรากินเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขยะติด <laughs> ของคนละยี่ห้อ เหมือนอัลมอนด์อันนี้จะใหญ่กว่า มันเป็นดาร์กช็อกโกแลตจริงจังมาก อ๋อ มันเป็นโกโก้แบบเข้มข้น มันมีความเข้มข้นและหวานของอัลมอนด์อะ เหมือนอัลมอนด์เขาเคลือบอะไรก่อนหน้านั้นอะ โกโก้เข้มข้นมากเลยอะ เป็นช็อกโกแลตที่เข้มข้นมากค่ะ ขมติดคอเลยอะ แต่อร่อยนะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินช็อกโกแลตแบบเข้มข้น ใครที่ชอบกินช็อกโกแลตนะคะ ไม่ควรพลาดก็ควรซื้อนี้มา กลับมาฝาก เอาเก็บเหมือนเดิมได้ด้วย มาถึงตัวที่เราโปรด โปรดปรานมากที่สุดนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีหลายแบบ แบบเป็นกล่องก็มี คือมิ้นไปกี่ครั้งก็ซื้อมา หลายคนคงเคยเห็นที่สนามบินมันเยอะมาก เพราะมันอร่อยจริงๆค่ะ อร่อยมาก แล้วนี่นะคะ เป็นแบบเป็นกล่อง คือตอนแรกที่เราซื้อเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ากล่องมันสวย <laughs> กล่องมันสามารถใช้ประโยชน์ได้ด้วยอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ย เรามาเก็บเครื่องมือกับเย็บปักถักร้อยของเรา ราคาแบบเป็นกล่องก็จะแพงกว่าระดับหนึ่งเลยอะ ต้นกำเนิดนะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก โห กี่สิบปีที่แล้วเนี่ย แล้วโรงงานช็อกโกแลตของเขานะคะ ก็สามารถเยี่ยมชมได้ที่เราเคยพาไปในคลิปก่อนๆ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ อันนี้ สิบสอง ชิ้นค่ะ เป็นไวท์ช็อก เป็นผสมแหละ หรือเปล่าวะ วันที่ สิบเจ็ด เดือน เจ็ด ปี หนึ่งสี่ ยังไม่หมดอายุค่ะ เอ้ย แต่ว่าปีนี้ปี หนึ่งเจ็ด หมดวันที่ สิบสี่ เดือน เจ็ด ปี หนึ่งเจ็ด เออ ถ้าใครซื้อมาก็ต้องรีบกินนะคะ มีความคิ้วมากเลยเห็นไหมนี่ปึ๊บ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  แล้วก็โรงงานของเขานะคะ มีที่ถ่ายรูปสวยมาก มีสวนอะไรอย่างเงี้ย ที่เราเคยพาไปแหละ เอาง่ายๆขายคลิปเก่า การไปก็ไม่ยากด้วยค่ะ ใกล้รถไฟฟ้าใต้ดิน อ๋อ สิบสอง ชิ้นก็จะมีแพ็คละสาม อย่าลืมนะว่าแช่ฟรีซอร่อยจริงๆ ถ้าใครชอบแบบอีกแบบ white choc เงี้ยสีขาว แล้วก็อีกอันนึงเป็นช็อกโกแลต ว่าซองนึงมันกี่แคลนะ แต่ว่าแต่ฉันเคยกินหมดกล่อง <laughs> ที่มันยี่สิบกว่าชิ้นน่ะ คือไอ้ตัวแป้งมันน่ะจะนุ่มมาก แบบละลายในปาก เราชอบตัวแป้งมันอะ มันไม่ใช่คุกกี้ เคยกินไอติมอันนึงมาที่ญี่ปุ่นที่มัน เขาเรียกว่าอะไร เราเคยกินในคลิปแล้วแหละ เราจำชื่อไม่ได้ <laughs> คือแป้งมันจะคล้ายๆกัน แล้วมันแตกง่ายมาก แล้วไอติมเขาเป็นนมแบบอร่อยมาก ไอตัวนี้ไม่ต่างกันเลย มันเป็น white choc นมที่แบบ เฮ้ย มันฟินมากเลยจริง มันเป็น white chocolate เขาบอกอย่างนี้ แต่มันไม่ได้กินแบบ white choc จ๋านะ มันกินแบบออกนมๆอ่ะ ซึ่งตอนแรกเราคิดว่าเป็นนมนะ แต่มันเขียนว่า white choc ก็ตามมันแหละ มันคนผลิตไง <laughs> ฉันบอกแล้วเขาชอบอันนี้มากเลยอ่ะ คือถ้าใครไปญี่ปุ่นอย่าลืมแบบ เฮ้ย ต้องลอง เอามาลองสักกล่องก่อนก็ได้ ว่ามันมีแบบผสม สองรสชาติกับแบบที่เป็นแบบ white choc อย่างเดียว มันมีรสช็อกโกแลตแล้วก็ white choc ส่วนตัวชอบกินสองแบบเลย <laughs> อร่อยอะ ถ้าชิ้นแรกมันจะไม่ค่อยหวานมาก พอเรากินไปทั้งหมดกล่องนะ มันจะรู้สึกหวาน เราพิสูจน์มาแล้วเว้ยจริงๆ เดี๋ยวมีลายเด้งด้วย <laughs> แต่ว่าถ้าใครไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็ซื้อมาชิมกันได้ค่ะ หรือซื้อมาฝากได้ รับรองว่าไม่ผิดหวัง ทุกตัวที่มีรีวิวเนี่ย อร่อยทุกตัวเลย ความผอมฉันอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวอาจจะมีทริปกินโผล่มาเอง ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะ จะได้หายคิดถึงกัน เอาว่าคลิปรีวิวไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย